ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น rov โดยผมจะเล่น Arduin นะครับในตำแหน่ง Roaming โดยที่ปกติเนี่ยตำแหน่ง Roaming ใน rank เนี่ยเขาจะเล่นกันก็จะมีโทโร่ กิลเดอร์ มีไอยาแล้วก็ลิกเตอร์นะครับ แต่เราจะเล่น Arduin นะครับ แล้วทีเนี้ยผมก็ทำการแบบเดินไปเช็ค buff แดงให้เพื่อนนะ เพราะว่าปกติเนี่ย พวกป่าที่มัน raid เนี่ยก็จะเป็นพวกบิโลนะพวกบิโล เอเลนดอร์ เซเลเทีย เรียวมะ ที่มา raid buff เพื่อนเรานะครับ ผมก็เลยไปดู buff ให้เพื่อน นี่ก็เสียเลือดไปค่อนข้างเยอะเพราะเป็น ยู เอ มันโป๊กนะ ทีนี้ครับผมก็จะกลับไปเลนกลาง เพื่อผมเนี่ยจะไปเอาไอ้ปูนะครับของเลนกลางให้ mage นะครับ เพื่อ mage จะได้ตังนำมาตัวหนึ่งเออ creep ตัวหนึ่งแล้วก็เราก็พยายามเนี่ยครับนั่งฟงนั่งฟาร์มนะ เห็นไหมครับยูเอก็จะพยายาม last แต่ว่า last ไม่ได้นะ แต่เราก็เสียเลือดไปเยอะมาก พอ mage เราเวลสี่เราทำการคุมหน้ามังกร แต่การคุมหน้ามังกรเนี่ย เราจะต้องรู้ด้วยนะว่าฮีโร่มันฮีโร่มันต้นเกมพอไหมนะ ซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับเขาก็ไม่มี roam เขาเช็คให้นะ เพราะ roam เขาไป gank เลน Dark Slayer นะครับทำให้เราเนี่ยคุมกลางน้ำได้ง่ายมาก เราก็เลยได้ buff มังกรเนี่ยแบบง่ายๆเลยเราไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วลิกเตอร์ก็มาช้าทำให้เราเห็นด้วยว่าเขาเข้าพุ่ม อ่า ก็จะประมาณนี้เลยอ่านะครับลิกเตอร์ทำอะไรไม่ได้ เพราะเขาต้องการพุ่มเข้าพุ่มดัก แต่เขากลับไปปั๊มเลน Dark ก็เข้าจะประมาณนี้ก็เพื่อนก็จะเล่นยาก เพราะไม่มีตัวค้ำหน้าให้ นี่เราก็กลับไปดู Dark ครับ อืมเราต้องกลับไปเฝ้า Dark เพราะมีโอกาสที่บิโลเนี่ยจะไปเอา Dark แทน แล้วทีนี้ครับฉีเราก็มาช่วย gank นะ เราก็เลยเปิด แล้วเราก็มารับ damage ของตัวใหม่ให้ฉีนะเผื่อฉีจะโดนนะครับ ทีนี้ฝั่งเราก็มาซ้อนดีด้วย ซ้อนก็สวยงามมาก ก็คือกิซซี่มาช่วยซ้อนก็ทำให้ fight นี้เราชนะ ต่อมาต่อมาครับผมก็จะมาหา Dark นะครับ เพราะว่าเพื่อนเราตี Dark เราแบบเราสอง buff เลย เราก็กลับมาคุมกลางน้ำต่อ เพื่อให้ลิกเตอร์เล่นยากที่สุด ถ้าลิกเตอร์ไม่ได้พุ่มเราลิกเตอร์จะเล่นกด mage เราไม่ได้ พอตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะลงไปช่วยเลน carry เพราะว่า carry อยู่คนเดียวมันอันตรายมาก ทีนี้ครับเหมือนไฮยาฝั่งนู้นน่าจะ ping ก็เลยเดินออกมา เราก็เลยปุ๊บยัดหนึ่งสองตีใส่ลิกเตอร์ไปเลยนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะปะ damage เราต้นเกมมันค่อนข้างที่จะแรงครับเนี่ยครับแล้วเซเทียก็กดหนึ่งสไลด์แล้วล็อกขาวีได้แล้วก็ได้ kill เพิ่มตัวหนึ่งแล้วลิกเตอร์เนี่ยพยายามจะมาปิดอ้อมหลังนะครับ แต่ก็ไม่ได้สำเร็จเนาะทีนี้ครับเราก็เดินคุมทัพแล้วก็เดินเข้าพุ่มพอดีนะครับ ก็เจอลิกเตอร์นะ แต่ลิกเตอร์ของเขาเนี่ย ก็เหมือนพยายามจะดีดหนีแต่มันหนีไม่รอดนะ ทีนี้เราก็ได้นี่ครับได้ได้ล่างแน่นอน ตอนนี้ได้เลน carry แน่ๆครับป้อมนะครับ แต่ว่ามันยังไม่สี่เปล่ายังไม่สี่เราเพิ่งจะสี่จังหวะนี้อ่าตอนนี้ก็เก็บ kill ครับอดินก็อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็กลับมาคุมกลางน้ำต่อตามเต็ปเนาะ พอคุมกลางน้ำเนี่ยมันก็จะ ไม่ค่อยมีอะไรนะคุมกลางน้ำ นี่ครับบีโลก็พยายามหาเล่นนะแต่ว่าเขาน่าจะ skill ผิดทางผมเดาอย่างนั้นเพราะเขาน่าจะเล็งคิสซี่มากกว่าเล็ง Arduin นะเพราะว่าเล็งแท้งมันไม่คุ้มอยู่แล้วเล็งเล็งคิสซี่ดีกว่า ทีนี้ครับบีโลก็มานั่งตีมังกรผมก็เลยไปเดินดูแล้วก็เจอแล้วทีนี้บีโลมันมี punish แต่เราไม่มีป่าป่าเราไม่อยู่นะครับเราก็เสียมังกรไปแต่ได้คาเฟนี่กด solo queue ใส่ ไฮเตะได้โอเค นี่ตัวใหม่ก็มาครับมา gank เพื่อนเขา แล้วเขาก็โดน burst สวนตายแทนไม่รู้มาทำไม แล้วก็ยัดใส่อันนี้ไปเลยนะยุ้ยให้ยุ้ยเป็นเสีย ulti แต่ว่า patch ล่าสุดนะครับยุ้ยมาเพิ่ง buff ลบ cooldown มามันทำให้ยุ้ยอ่ะ cooldown ulti ulti เร็วมากทำให้มันหนีเก่งขึ้นนะ ทีนี้เนี่ยลิกเตอร์เนี่ยเขาไม่ได้ปั๊ม carry เลยเขาไปปั๊มเลน offlane นะครับตอนนี้ทีนี้พอเขาปั๊มเลน offlane ปุ๊บผมเลยไปปิดหลังเขา ปิดหลังเขาแล้วแต่ว่า ulti มันไม่โดน ทำให้เพื่อนเราเสียนะ เราก็ได้มาสองตัวแรกกับ mage แล้วก็ป้อมนะครับแล้วเราก็เอาป้อมส่วนเลย อ่าแล้วก็พยายามเอาป้อมนะ ซึ่งฝั่งตรงข้ามครับเขาก็ฉลาดเขาก็เลยไปตีกลางเราแทน ซึ่งเราให้ฉี่ไปกันแต่ฉี่มันกันไม่ไหวนะครับฉี่มันโดน damage ตัวใหม่แรงมาก เลือด low เลยครับก็ทำให้เราเสียกลางไปเนาะทีนี้ครับผมก็ ไม่ได้เช็คพุ่มนั้นให้เพื่อนนะเพื่อนก็เดินเข้าพุ่มแล้วก็ โดนฆ่าไปแล้วทีนี้ก็แลกกันไปหนึ่งหนึ่ง อ่าเซเทียก็พยายามหาเล่นแล้วก็ โซนไปนะ ซึ่งลิกเตอร์ครับเขาดักพุ่มอยู่ซึ่งอันนี้ผมเช็คเห็นนะก็เลยยัด ulti ไปเลยแล้วก็หนึ่งสองปุ๊บทีนี้ลิกเตอร์เขาพยายามจะสวนคืนนะแต่ว่า ก็ไม่ได้นะเขาก็ออกมารอดโอเค วิเขาก็ poke แม่นนะเขา poke แรงอยู่เหมือนกันก็เราก็ต้องกลับบ้านกันหมดทั้งทีมเนาะ อ่านี่กลับบ้านไปครับจังหวะต่อมาเป็นจังหวะคุม dark แปดนาทีนะครับ เพราะว่าเราต้องได้ dark แปดนาทีเพื่อคุมเกมให้มันง่ายขึ้นเนาะ ทีนี้ครับเห็นตัวใหม่มันยัดผมก็เลยยัดใส่ตัวใหม่ไปเลยนะแล้วก็ ทุยครับตัวใหม่ลิเตอร์ก็เข้ามายัดเลยนะผมก็จะพยายามกดตีปกตินะแต่ว่าอันนี้มัน execute ใส่มันทำให้เราเพิ่มเลือดไม่ทัน อ่า ทีนี้ครับก็บวกๆกันไปนะฝ่ายนี้ก็เป็นฝ่ายเราที่ได้เปรียบกว่าเนาะ เซเดียเก็บไปสามตัวก็ถือว่าคุ้มมาก ในไฟนี้นะ ต่อมาก็เอาเจาะกลางครับพอได้ dark เราก็เจาะกลางแล้วก็ปล่อยมังกรล่างเพื่อให้ได้กลางเนาะ ทีนี้ก็มาคุมเอาบัฟมังกรต่อเขาไม่ได้ทำอะไร คิสซี่ก็หาเล่นแล้วเล่นได้ยุยมาแล้วก็ตัวใหม่ก็ดักพุ่ม เราก็ต้องสบายครับพยายามตีครับเพื่อดูดเลือด ถ้าตีดูดเลือดเราจะทำอะไรก็ได้สบาย อ่าต่อมาก็เป็นจังหวะกลางครับบวกกลางต่อนะจากการที่เราไปเก็บฮิวเลือดเนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็แบบว่าคุมๆแล้วก็ฝั่งนู้นพยายามดัก อีกเช่นเคยนะพยายามคุม ซึ่งเราก็ยัดเลยครับ แล้วก็หนึ่งสองนี่ก็ step อันนึงก็ประมาณนี้เลย เล่นท่านี้ คิสซี่ก็ flick เข้ามายกสวยนะ ก็ได้ kill ไปเลยในจังหวะนี้ จังหวะต่อมาก็เป็นจังหวะ เล่นครับเล่นกันตรงนี้เลยนะ เล่นกันตรงหลังหลุมคลองนะ เพื่อโซนที่แล้วผมก็ flicker ดักยุ้ยเลยเพราะผมรู้ว่ายุ้ยต้องถีบออกมา แต่ว่ายุ้ยไม่ได้ทำเพราะโดนซีซีมากไป จังหวะต่อมาก็จังหวะที่อ่าเราขัดพลาดนะ ถ้าเราขัดโดนเนี่ยบีโลอาจจะฆ่าเพื่อนเราไม่ได้นะ รู้สึกว่าบีโลจะรอดนะครับ ถ้าจำไม่ผิด fight นี้อ่าบีโลรอดจริงด้วย ไฮเตะลำสวนแต่ว่าไฮเตะตัวนี้เป็นไฮเตะ Purify ไม่ใช่ไฮเตะตันผืน มันทำให้เขาโดนสวนแทน ขั้นตอนต่อมานะก็ โบดตรงกลางเลยครับ ไม่มีพูดมากอะไรเลย บวกกันไปเลยนะจังหวะนี้ เขาก็หนีออกมาก่อนอ่าเขาหนี จังหวะต่อมาก็เป็นจังหวะพลาดของทีมเรานะก็คือคาเฟนี่เนี่ยไปตีป้อม แต่ว่า โดนสวนแล้วหายเลย ผมก็โดนไฮเตะไล่นะ ผมเนี่ยก็เห็นแล้วว่าเพื่อนอ่ะเหมือนจะตี buff ผมก็เลยไม่ไปช่วยเพื่อนนะ ผมก็เลยไม่พาแบบ ไป buff มังกรเพื่อน แต่ว่าเพื่อนเนี่ยก็โอเคก็เลิกตีไป แล้วก็พีชีพแล้วก็ตายนะครับตอนนี้ ต่อมาเนี่ยครับ ไฟนี้ก็เรียบร้อยครับ อันนี้คือคิสซี่เขาไม่ได้เช็คพุ่มนะครับทำให้เขาโดน burst ชุดเดียวหาย แล้วบีโลก็บาบวกเลย ยันมานะครับ แล้วก็คาเฟนี่ยังฟรีอยู่แล้วก็สบายนะ ตราบใดที่ carry ยังฟรีเนี่ยเราเล่นได้ตลอดนะครับ ถ้า carry ยังฟรีอยู่ ฟรีสบายเลย อันนี้ผมก็เห็นเขาเข้าพุ่มนะ ผมก็เลยยัดไปเลยนะยูวิ แล้วก็ flicker ให้กับเกี่ยวให้เพื่อนแต่ว่าเพื่อนไม่มีใครต่อนะครับ อันนี้แล้วก็พยายามกันเพื่อนแล้วคาเฟนี่ก็คิวอยู่ไปแล้ว ทีนี้เนี่ย เราก็รอครับรอรอเล่น ทำมงทำ wave แล้วก็ไปดูตรง God God Slayer นะ อ่า ทีนี้ God มาปุ๊บเรายก ไม่โดน โอเคครับเซเทียก็รอดไปนะ อ่าแล้วนี้เห็นเห็นนี่ครับเห็นทายาแล้วก็ หนีไปโดนทายาแล้วก็ปาดโดนหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ ฉีก็มาช่วยซีซีหนามากครับทีมเราค่อนข้างทายาเล่นยากเลยแหละ ปึ๊บ ก็เก็บได้หมดสามตัว เราก็สามารถโซน dark ได้แล้ว แต่จังหวะโซน dark อันนี้คือมีความผิดพลาดตรงที่ไม่มีใครดูหลัง dark ทำให้หลัง dark เนี่ย ไม่มีใครดูเลยทำให้อาจจะเกิดโอกาสโดนลัดได้ แต่ว่าเรายังไม่โดนนะ ก็คือตัวใหม่ชาร์จใช่ไหมฟืบ รับไม่ได้ทีนี้เราก็ยัดใส่ตัวใหม่เลยครับ แต่ว่าเขาแรงมากนะเขาปรับมาแรงมากจริงผมยอมรับเลย ซึ่งคำนี้เราก็ยังฟรีอยู่นะครับคำนี้เห็นไหมครับคำนี้ฟรีได้ kill ฟรีครับ carry ยังฟรีอยู่เล่นได้เสมอ จากต่อมาเป็นจังหวะจะขึ้นบ้านนะครับ แต่ว่าผมก็เหมือนล่อซื้อนะ แล้วข้างหลังนึงก็สกล skill ใส่แทงเลยนะแล้วคิฟซี่ก็ flick ยกแต่ว่าไม่โดน ทีนี้ก็จะเป็นจังหวะขึ้นป้อมเลนกลางนะ แต่ว่าลิกเตอร์เอาตัวมารับ creep ไว้ทำให้ป้อมมันไม่ติดสถานะใบตีนะครับ แล้วฝั่งมันก็เอาตัวใหม่มาอ้อมหลัง แต่ว่าเราก็ flick ยกก็ damage แรงซีซีมีเยอะมาก ฮีโร่ก็สวนครับ อันนี้ก็เป็น fight มั่วๆเลยแบบโอ้โห มันเข้ากันยับมากเลยอะต่างคนต่างฟรีนะครับ carry ทั้ง carry ทั้งคู่ฟรีนะครับ อันนี้ นี่ฮายาก็ไม่ตายเนาะ อ่าบิโลก็จะบ้าบวกนะครับบิโล เราก็ขัดเราก็ขัดบิโลนะให้เขาเสียคง skill นี่บิโลก็แกล้งบ้าบวกนะครับก็ผมก็จะทำการให้เขาเสียเกิด กิดเดอร์เสร็จปึ๊บปึ๊บแล้วก็ เล่นต่อ อันนี้จริงๆก็ได้สามทางแล้วครับอืมได้สามทางแล้วสามทางเลย โดยที่อ่าได้สามทางแล้ว แล้วฝั่งนู้นเนี่ยก็พยายามจะโป๊กใส่ยุ้ยเนี่ยพยายามโป๊กใส่คาฟินี่แต่คาฟินี่ไม่โดนนะ แล้วก็ที่จริงมันควรจะจบได้เนาะจังหวะนี้ ถ้ารู้จักดูจากหน้าเนาะ แต่ว่าปัญหาคือคาเฟ่ของเราครับคุณเห็นคาเฟ่ป่ะครับคาเฟ่เนี่ยเล็งตีแต่ป้อมไม่ได้เล็งฆ่าคนก่อนถ้าฆ่าคนก่อนตำแหน่งเขาจะไม่หลุด อืมตำแหน่งเขาจะไม่หลุดเขาจะ เล่นได้มากกว่านี้ จังหวะต่อมาครับโซนหลังก๊อตแต่ก๊อตเกิดฝั่งเราค่อนข้างเป็นอะไรที่ดีมากถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามอาจจะเล่นยากมากๆฉะนั้น เราก็แค่หลังโซนหลังดาร์ก จบครับเพราะว่าฝั่งนู้น mega creep เคลียร์ยากอยู่แล้ว ทีนี้ครับ เซเทียงเราก็พยายามแอบพุ่มนะครับแล้วเห็นฮายาผมเลยยัดใส่ฮายาเลย เพราะการโดน mage carry ฝั่งนู้นมันคุ้มอยู่แล้วอืม แล้วก็สับเกิดนะครับสับเกิดสับเคียว ที่จริงมันคนสับเราชิวนะแต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็พยายามจะ flick เพื่อตันไอ้นี่ครับปันใส่เตอร์แต่ไม่โดนนะ ช็อตต่อมาก็เป็นจังหวะจบเกมครับคือจังหวะ fight เมื่อกี้เราชนะ fight ชนะ fight เลยนะ นี่ก็เป็นการยัดแบบมั่วๆเลย fight แบบโห บ้าบอมาก fight นี้มั่วแบบมั่วได้ใจเลยอะ มันฆ่ากันมั่วเละเลยอะดูถ้าดูจาก fight นะ อ่า อันนี้ก็ยังขึ้นป้อมไม่ได้อยู่ดีนะ อันนี้ก็มีโดเสียเคียวนะครับในเมื่อกี้ถ้าเห็น อันนี้เหมือนจะยังจบไม่ได้ เพราะตัวคีย์ตัวตีป้อมไม่มีนะครับตัวตีป้อมไม่มี ก็แอบยากอยู่ นี่ผมก็อ่านี่คิดซี่ค่าได้ก็โอเคไป ทีนี้นะครับเราก็รอเพื่อนมาเติมนะแต่เพื่อนก็ยังเติมไม่ทัน ฉีก็เลยเป็นจังหวะต่อมาก็คือตีก๊อต แล้วเห็นไอ้ฮายามันห้าวครับผมก็เลยยัดอันติใส่หน้ามันแล้วก็ ทำให้ฮายาออกจาก มุมที่จะมานั่งอันติศาสตร์เรานะ แล้วลิเตอร์เข้ามายัดนะครับเข้ามายัดแบบไม่พูดจำผมเพเลยเข้ายัดมั่วเลย ลิเตอร์ก็โดนไปนะครับจังหวะนี้ โอเคครับฮายาก็ นั่นแหละมันจบแล้วครับมันได้ก๊อตแล้วได้ก๊อต mega creep มันก็น่าจะการันตีแล้วแหละ มันนู้นก็อาจจะเหนื่อยอยู่นะก็น่าจะจบแล้วครับ fight นี้ปุ๊บเราก็ flick ยัดนะครับถ้าถ้าเซียนถ้าเซียน แต่ฝั่งนู้นก็พยายามเอาหลังของเราเหมือนกันนะพยายามโป๊กใส่หลังเราแต่ก็ จบครับเกมนี้เราก็สบายๆนะ Arduin โรมิงเล่นได้นะครับตัวนี้เป็นแทงที่ดีเลยแหละดีลอง อาจจะดีลองโทโร่หรือจริงก็มีข้อเสียบ้างถ้ามันติดโดนนี้ได้โดนบังได้อ่า อันนี้ก็จะเป็น เอ็ม วี พี นะก็ สองจุดสาม ครับค่าสามตายห้าแล้วก็ assist assist สามสิบห้าตัวครับโอเค damage ก็อยู่ที่ สิบแปดจุดสาม เนาะก็ซึ่งมันมากกว่าฉีกับ เออมากกว่าฉีแล้วเพราะเราบวกเองบ่อยอยู่เนาะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นของนะครับก็ออกตามเซตที่หนึ่งเลยนะไม่มีเซตเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นเซตที่หนึ่งเปลี่ยนแค่อย่างมากสุดคือเสื้อเขียวไม่เปลี่ยนจากทอเป็นเสื้อเขียวอ่าชิ้นท้าย ก็แค่นี้ครับ